มาแล้วคอนคืนนี้คนโก้เขายังหล่อครับ ทุกคนสังเกตดู สังเกต เห็นอะไรไหม เขาใส่สร้อยบัดดี้เขาจ้าวันนี้ อยากให้คนเห็นก็ต้องเอาออกมาข้างนอกนิดนึงเนาะเผื่อจะมีคนทักท้วงเผื่อจะมีคนแซว ถ้าไม่อยากให้เขาแซวนะจริงๆไม่ต้องใส่มาก็ได้นึกออกปะ ถ้าไม่อยากให้เขาแซวอ่ะ โอ้ ใช่สิ เราไม่มีเพื่อนชื่อไปไปเราซื้อสร้อยกุชชงกุชชี่ให้อะเนาะ สร้อยสวย เดินมาเห็นแต่สร้อยอ่ะเอาจริง <laughs> เวอร์ไปน่ารักนางหล่อมาก นางหล่อมากวันนี้ไปโอดิโอไลฟ์ บุ๋มยังไม่ได้เอาลงให้ทุกคนดูโดนแซวฉ่ำเลย เอ็นดู นางหล่อเนาะคนโก้เขาหล่อมากเลยนะแต่งแบบไหนก็รอดพอๆกับไปโอดิโอเลยเขาเหมาะกันจริงๆไอเตาเฟื่อนเอ้ย
ตรงไหนคะ17 17เฮงมากนะ
คิด
คุณสำเริง
เป็นแย
จิตเอาละ
ง ไม่เข้าไปไหน
เอารางวัลที่หนึ่งมาให้
โอเค
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวตอนจบงานช่วยกรุณาทิ้งป้ายเอาไว้ที่เองนะคะ ทีมงานกับพี่หมีค่ะ
2510ตรงชี้โตแล้วตัวนี้ แม่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งไม่แบ่งนะ ไม่แบ่งนะ
ไม่มีอะไรจะแจกแล้วนะคะ
ไม่แบ่งนะ
นอกจากแจกทูบจากไฟหมู่บ้านด้วย
แม่เขาบอกว่าให้จัดคอนเสิร์ตฟรี5 วัน
ไม่เอาด้วย
คอนเสิร์ตได้อันนี้เท่าไหร่
วันนี้คุณโดน
6 ล้าน
30 ล้านค่ะ
เก็บข้อความมาบอกนะคะ
ฮะ โอ้ 30โอเค
ถ้าไม่ลุกขึ้นเต้นเขาจะไปเชียงใหม่เลยนะคะ
จัดปี 5 วัน5 คืน
เย้ ก็ต้อง5 วัน 5
เขาพูดจริงๆจ๋าเลย
เธอติดอะไรก็สวยจัง
เขาบอกว่าวันนี้อยากให้ทุกคนลุกขึ้น
สวยมากสวยจัง
เอามันเห็นอยู่ในกระเป๋าเลยลองเอาใส่ดู
เต้นวันนี้มันสนุกด้วยกันนะคะ ถ้าเขาเล่น5 นาทีแล้วทุกคนยังนั่งอยู่
เอ้า จำกันได้เหรอเนี่ย
เขาจะขึ้นรถตู้รถตีไปที่เชียงใหม่ค่ะ
โอ้วันนั้นถ้าไม่เห็นคุณแม่เขาไม่มาหรอกเนาะ
เข้าใจตรงกันไหม
นี่มีคนเขาไปบีพิธีกร
เชียงใหม่เคย
มา
ได้ยินนะ
นักแข่งแล้วนะแข่งรถแล้วนะ
ทำไม
ว่าคุณจะไป
ของแนวเหรอ
เพราะว่าไปปลายไลฟ์อยู่เขาก็เลยไปบีพิธีกรกันละ
ไหน น่ะ
บีบเพื่ออะไร
ไม่ต้องเกี่ยวนะ
บีบทำไม
โอเคนะคะวันนี้อย่าลืม
บีบดีหรือไม่ดี
ด
นะคะฝากลุกขึ้นเต้นลุกขึ้นสนุกกับน้องไปด้วยนะคะเพราะว่าคุณนกเขาจะมีพลังแบบ
ี คุณปายบอกว่าคุณเป็น buddy เขา หล่อจังเลยค่ะ
แล้วก็แรง
โอ้สวัสดีครับ
เต้นของเขานะคะสะบัดสะบัดเลย มาจากเสียงของคุณนกนะคะโอเคช่วงนี้เดี๋ยวรอสักครู่พบกับนุ๊กธนดลค่ะ
คุณปกติเราไม่กินช้างนะ เอาเราไม่กินช้าง กินลีโอไหมครับ กินสิงไหมครับเอาแล้วกินอะไรครับ
ต้องขี่ช้างแล้วนะวันนี้
เฮ้ย สวัสดีครับ ผมกลัวคันโยกพัง
ทำไมหล่อจังเลยติดกิ๊บด้วย
ป้าดคือน่ารักเอง
อุ้ย
โอ้ยสับปะหลังหักเนาะบ่เบิ่งหยังเลย
โอ้ย
ช้างร้องช้างร้องอยากลองกินเบียร์ กินแล้วภาคภูมิใจ เบียร์คนไทยทำเอง
เฮ้ยมีคนเรียกวันนี้มากวะ
เอาขอเปา
ใส่เจ้าเลย ไอ้เหี้ยก็เรื่องมากว่ะ
ไม่งั้นปลุกใหม่หมุนใหม่
มีปะ มีใหม่ไหมล่ะ
เนี่ยพี่หมุนอุ้ย
ไม่คุยเหรอ เขารู้แล้ว
ไม่มีที่เลยเนี่ย
ชอบ
ชอบเอียดโนนนะ
โอ้ยเริ่ม
เอามันกดเว้ย
50นี่นะ
ขาสั่น
นี่นะ
เดี๋ยวพี่มอเร็วทำเวลา
นี่ครับ1 2 3ไปยกสูงไงได้บ่วะ
ได้
1 2 3โอเคครับ1 2 3
เอ๊ะเขาแบบ
ครับโอเคครับ
โอ้ยเป็นจนเมื่อยเนาะ
เออตรงนี้แหละ
ไม่ทำสื่อนะ
โอกาสทอง
เฮ้ยแล้วอะไรติดหูน่ะ พี่ก็เล่น
พระเอกช่องวันนะ
ดีก็ไปดีก็เลย
ไปเดี๋ยวแป๊บบูไปแล้วพี่
โอ้ยหล่อเลยครับ
มาบูม มาเราคนหลวงมาพัดไม่สุด พี่ป๊อป
ก๊อฟ
พัดไม่สุดไง พัดไม่สุด
วันนี้ เหมือนเดิมครับ meeting เราตั้งใจทำให้คนมีความสุขครับเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นงานแบบไหนเป็นงานยังไง ก็ทำให้เขามีความสุขในทุกงาน เต็มที่กับสคริปต์เต็มที่กับเพลงเต็มที่กับจิตวิญญาณในการเป็นนักดนตรีและศิลปินครับมา1 2 3ดิแบ๊
อะไรวะ
โอ้
เปลี่ยนพ่อ
จังหวะ